แม่คะแม่คะ อะไรจ๊ะลูก แม่ดูตรงนั้นสิคะ ตรงไหนจ๊ะ ตรงนั้นนะคะทำไมพี่คนนั้นเขาถึงเป็นแบบนั้นล่ะคะ ไหนลูก คนนั้นนะคะแม่ ตายจริง นั่นมันอะไรนะ นั่นนะคะแม่ตรงนั้นทำไมพี่เขาถึงสูงแบบนั้น มองอะไรไม่เคยเห็นคนสวยเหรอ ลูกจ๋าหยุดมอง แม่คะตรงนั้นทำไมผู้ชายคนนั้นถึงได้สูงจังเลย <laughs> ลูกจ๋าแม่ว่าเรากลับบ้านดีกว่า แม่คะแม่คะทำไมพี่คนนั้นแขนยาวจังเลยทำไม ขอโทษนะคะ หนูไม่ได้ตั้งใจ แต่เด็กคนนี้น่ากินมากเลยค่ะ ตายแล้วอย่าทำอะไรลูกฉันนะ แม่คะอ้าอ้าพี่เขาคือตัวอะไรอ้าทุกคนสงสัยไหมคะว่าทำไมพี่ถึงแขนยาว ใช่ค่ะทุกคนพี่ไปเล่นแมปนี้มาแขนก็เลยยาว ดูดิทุกคนดูแขนของพี่ โอ้โห นี่มันจะยาวเกินไปแล้ว แล้วมันเป็น map obby แบบนี้เราจะกระโดดยังไงล่ะเนี่ย เอาล่ะค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบความยาวของแขนเรากันว่า แขนของเรานั้นจะพาเรารอดชีวิตหรือไม่ มาดิครับ กระโดดมาเลยอึ๊บโอเคทุกคน เฮ้ยมันก็โอเคนะ มันก็ไม่ได้ยากนะทุกคน ดูดิเห็นปะใช้แขนเกี่ยวแล้วก็กระโดดไปแบบนี้นะคะทุกคนใช่ค่ะ นอกจากแขนจะยาวแล้วเนี่ย ขอบอกเลยว่ายังมีอีกอันนึงที่มือของพี่ก็ยาวเหมือนกัน ดู ดูมือ เจ้านาย นั่นมันอะไรอะนี่ก็คือเกมใน Roblox นะคะทุกคน ซึ่ง map นี้เนี่ยขอบอกเลยว่าใครที่เข้ามาเล่นรับรองเลยว่าหัวร้อนแน่นอนค่ะว้าพี่คะรอหนูด้วยได้ไหมคะเนี่ย มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เดี๋ยวพี่จะพาไปดูอะไรบางอย่าง ตามมาทางนี้เลย พี่จะพาหนูไปดูอะไรคะพี่ มาเร็วมาทางนี้ ใน map นี้นะคะทุกคน แขนเราเนี่ยก็จะยาวมาก และที่สำคัญนะคะ เขามี obby ให้เราเล่นด้วย และทุกคนสงสัยไหมคะว่าเราจะกระโดดยังไงเฮ้ยฉันกระโดดมาได้ถึงตรงนี้แล้วนายจะมาขวางฉันทำไม ดูเหมือนว่าสองคนข้างหน้าเขาทะเลาะกันอยู่นะ พี่ครับอ้าเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอ้าเฮ้ยทำไมอยู่ดีๆกระโดดลงไปแบบนั้นเล่าใช่แล้วค่ะ มันกระโดดยากมากทุกคน แล้วดูดูวิธีการกระโดด ตอนนี้นะคะ พี่ก็เล่นในคอมนะคะทุกคน พี่ก็จะกด spacebar ใช่ปะค้าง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 แบบนี้นะคะ แล้วมันก็จะกระโดดไปเว้ย แล้วดูดูข้างหน้าไอ้ให้ฉันไปก่อนให้ให้ฉันไปก่อน มันน่ากลัวมากเลยนะ กระโดดดีๆนะเพื่อนนะ เดี๋ยวฉันจะตามไป
โอเคเดี๋ยวฉันจะกระโดดก่อนแล้วกันนะนายค่อยตามมานะเพื่อนนะอ้อ อ้าอ้ออีโออืออาอือโอ
และแล้วเพื่อนของเราก็ไปสวรรค์ค่ะทุกคน <laughs> อะไรกันเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะลองกระโดดบ้างอ่าได้อยู่นะ ได้อยู่ ได้อยู่ โอเค อีกแค่นิดเดียวเท่านั้น เราก็จะถึงจุด save แล้วบล็อกสุดท้ายทุกคนอ้า นอกจากแขนที่ยาวขึ้นแล้วนะทุกคน สังเกตป่ะว่าคอพี่มันก็ยาวมาก
ไหนอะคะพี่คอพี่ไม่เห็นยาวเลย
ลองเดินไปดิ
พี่คะอ๋อคอหาย
คออยู่นี่
พี่คะหัวหาย
หัวอยู่นี่ทุกคน หัวอยู่นี่ ดูดู อะไรมันจะยาวได้ขนาดนี้นะทุกคน
พี่คะคอพี่มันพันกับคอหนูแล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยมีรถให้ขับด้วยในแบบนี้อ๋อขับรถ
พี่คะถ้าพี่ขับรับรองเลยว่าล้อหมดแน่เลยค่ะ
อ่าทุกคนมารวมตัวกันหน่อยเร็ว และนี่ก็คือพวกเรานะคะ ที่มาชุมนุมกันโดยมิได้นัดหมายนั่นเอง
จะทำยังไงให้หัวฉันกลับเป็นเหมือนเดิมล่ะเนี่ยพี่คะหนูว่าเรากลับไปเล่น Brookhaven กันดีกว่า
โอเค งั้นตามพี่มาเลย เดี๋ยวเรานั่งเรือแล้วก็กลับแมปเดิมของเราดีกว่านะคะ รับรองเลยว่าพี่พาพวกเราไปส่งได้อย่างปลอดภัย
พี่แน่ใจนะคะ
เฮ้ยพวกเราขึ้นมาเร็ว พี่เขาจะขับเรือไปส่ง แล้ววันนี้ขอตัวไปก่อนนะทุกคน ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ
พี่คะหัวพี่ตกน้ำแล้ว